สวัสดีครับวันนี้อิงจะมา ดูโรงหนัง 5D นะครับ แล้วมันคือแบบมันมีลม มีน้ำกระจายเลยคือตอนที่ไดโนเสาร์ยักษ์มีน้ำลายออกมาด้วยนะคะ
โอ้
มันจะล่วงแล้ว
เดี๋ยวไหมเดี๋ยวไหม โอ้ โหเปียกเลยนะโดนน้ำลายทีเล็ก โอ้ เจอตัวใหญ่แล้ว โอ้ โหก็อดซิลล่าด้วย โดนก็อดซิลล่าโอ้ โหจกน้ำเลยเปียกเลย โอ้มาแล้ว
นี่แหละตอนน่ากลัว
มาแล้วตอนหลอนมาแล้ว
เข้าในบ้านแล้วเข้าโรงพยาบาล
เออ เออ
ผีมันจะมาแล้วครับ
มาแล้ว แมงมุมแมงมุมยักษ์
มันจะมาแล้วมันจะมาแล้ว
อุ้ยผีผ้าห่มมาแล้ว อุ้ย ว้า
อ่า อ่า
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
อย่างหลอน
เฮ้ยมีใครอยู่วันนี้ไหม
ไม่ ตัวสั่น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 
เปิดประตูแล้ว
เปิดประตูเฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวจะมีผีอะโชว์ตูดเราเนี่ยดูดิมัน เนี่ยมันจะมาหลอนมันจะมาแบบเป็นคนญี่ปุ่นโบราณเลยอะเนี่ย
เลย
เอาแล้วกิโมโน
เฮ้ย
เมื่อกี้ไม่ค่อยน่ากลัวนะ
เดี๋ยวดิมันจะมีน่ากลัวมั่งบอกว่า เอ้าไม่น่ากลัวอย่าปิดตาดิ
ก็อยากดูตอนนี้แค่ตอนเดียว
มาแล้ว มาแล้ว
อยากดูเลยอ่ะ เขาผู้ชี
โอ้
ทำไมรากต้นไม้มันใหญ่จังเลยอ่ะมันเกิดอะไรตรงนี้
โอ้
ตัวอะไรเนี่ยงูเทพเหรอเต๊ะ
เหมือนกรูดอะ ไอ้กรูดลอย
มันลอยได้ แล้วมีอะไรอยู่ข้างๆหัวเนี่ย
เออ
เราจะตกไปที่น้ำนั่นไหม
โอ้ มีมังกรด้วย
ไม่ติมังกรเอนเดอร์ ล่วงแน่เลยนะทางนี้
เตรียมพุ่งแล้ว โอ
จริงๆด้วย
้
เรานั่งอยู่กับที่แล้วเนี่ย อันนี้เรานั่งอยู่กับที่เลยเนี่ย มันเราดูเหมือนเรานั่งอยู่กับที่ แต่มันแค่ขยับ เพื่อนๆนะครับ วันนี้เราจะมาดูจระเข้ยับหัวนะครับ บ๊ายบาย